อนสิบนครศรีธรรมราชไปไหว้พระธาตุยอดทองเป็นมงคล
สืบทอดตั้งแต่ครั้งบรรพชน เลือดในกายของคนคอนเข้มข้นประเพณีคงทนเมื่อใจทุกคนศรัทธา
ประเพ ณีคงทนเมื่อใจ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆสบายดีไหมคะลูก เด็กๆคิดถึงคุณครูกิ๊กบ้างไหมคะ ไม่เจอกันตั้งหลายวัน คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เด็กทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูกิ๊กมีหน่วยการเรียนรู้อะไรมาฝากเด็กๆ ใช่ค่ะ คุณครูกิ๊กมีหน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันศาสตร์เดือนสิบค่ะเด็กๆ ประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบนะคะ เป็นประเพณีของภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือจังหวัดที่เด็กๆอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะ คือจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานนะคะเด็กๆ ประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบ เป็นประเพณีที่เกี่ยวกับความกตัญญูต่อบรรพบุรุษที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ก็คือท่านที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองนะคะ ในวันศาสตร์เดือนสิบนะคะเด็กๆ จะมีการทำขนมนะคะ ส่วนทำขนมในวันศาสตร์เดือนสิบนั้นมีขนมอะไรบ้าง คุณครูกิ๊กจะยังไม่บอก เดี๋ยวจะให้เด็กๆ เพื่อความเข้าใจดียิ่งขึ้น คุณครูจะให้เด็กๆชมนะคะวิดีโอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในประเพณีวันศาสตร์เดือนสิบ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร มีขนมอะไรบ้าง และขนมแต่ละชนิดมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกับคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เด็กๆไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
เดือนสิบเป็นงานบุญใหญ่ของชาวใต้ ได้รับอิทธิพลความเชื่อจากศาสนาพราหมณ์ผสมผสานกับพุทธศาสนา จุดประสงค์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและญาติผู้ล่วงลับ ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าผู้ที่รับกรรมในนรกจะได้รับการปลดปล่อยขึ้นมายังโลกมนุษย์ได้ปีละครั้ง เพื่อมารับส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้อง เมื่อถึงวันแรมสิบสี่ค่ำชาวบ้านแต่ละครอบครัวจะนำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมาจัดเป็นมรับหรือสำรับ ตั้งกระบุงกระจาดถาดหรือกะละมัง รองก้นด้วยข้าวสาร ตามด้วยหอมกระเทียม พริกเกลือกะปิน้ำปลาน้ำตาลของแห้งเช่นปลาเค็มเนื้อเค็ม และผักผลไม้ที่เก็บไว้ได้เช่นฟักมะพร้าวกล้วยอ้อย รวมไปถึงของใช้ในชีวิตประจำวัน ของสำคัญที่ต้องจัดลงมารับด้วยคือขนมห้าอย่าง ได้แก่ขนมพอง ขนมลา ขนมกง ขนมไข่ปลา ขนมบ้า บางแห่งอาจเพิ่ม ขนมลาลอยมันด้วย พอถึงวันแรมสิบห้าค่ำ เป็นวันยกมารับ ชาวบ้านจะแห่แหนมารับ พร้อมภัตตาหารไปวัด ร่วมกันถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสงฆ์ เสร็จแล้วจะร่วมกันตั้งเปรต เพื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ เดิมตั้งเปรตบริเวณโคนต้นไม้หรือกำแพงวัด แต่ปัจจุบันนิยมตั้งบนหลาเปรต โดยนำขนมทั้งห้าอย่าง รวมทั้งอาหารตั้งเปรต จากนั้นพระสงฆ์จะสวดบังสุกุล เพื่ออุทิศของและบุญกุศลแก่ดวงวิญญาณผู้ล่วงลับ เมื่อพิธีสงฆ์เสร็จ ผู้ร่วมงานจะร่วมกันชิงเปรต คือแย่งอาหารบนหลาเปรตเพื่อความสนุกสนาน ด้วยเชื่อว่าหากใครได้กินอาหารบนหลาเปรต จะได้รับกุศลแรง งานประเพณีสารทเดือนสิบยังเป็นโอกาสให้ลูกหลาน ได้มีโอกาสกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ร่วมกันแสดงความกตัญญูต่อบุพการีและบรรพบุรุษ
หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอกันแล้วนะคะ เด็กๆคงจะทราบแล้วนะคะว่าขนมวันสารทเดือนสิบนั้นมีขนมอะไรบ้างนะคะ และขนมแต่ละชนิดนั้นมีความหมายอย่างไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูกิ๊กจะอธิบายให้เด็กๆเข้าใจยิ่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขนมอย่างแรกก็คือขนมพองนะคะ ขนมพองหากทำบุญไปให้กับคนที่ตายไปแล้วนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนเรือหรือยานพาหนะที่ใช้ในการเดินทางนะคะ คนที่ตายไปแล้วก็จะได้ใช้นะคะ ในโลกของสวรรค์หรือว่าในนรกนะคะ เพราะคนที่ทำความดีก็จะได้ขึ้นสวรรค์ ส่วนคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เช่นพูดโกหก พูดคำหยาบ ไม่เชื่อฟังนะคะ ก็จะได้ตกนรกนะคะเด็กๆขนมต่อไปนะคะเด็กๆก็คือขนมลา หากเด็กๆทำบุญนะคะ ไปให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านก็จะใช้ขนมลานี้เปรียบเสมือนกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ท่านเนี่ยจะนำไปใช้เมื่อท่านเนี่ยได้อยู่ในโลกของนรกนะคะ และก็อยู่บนสวรรค์ขนมต่อไปนะคะเด็กๆก็คือขนมบ้านั่นเองนะคะ หากเด็กๆทำบุญนะคะ กับขนมบ้านะคะ ไปให้กับ บรรพบุรุษของเด็กๆ ผู้ที่ล่วงลับ ผู้ที่ตายไปแล้วนะคะ ท่านก็จะนำไปใช้ในเมืองสวรรค์และก็เมืองนรกนะคะ จะพาไปเป็นลูกสะบ้า เป็นของเล่นนะคะ ใช้เล่นนะคะ ในวันสงกรานต์นั่นเองนะคะ ตามประวัติที่ผ่านมานะคะ ใช้เป็นของเล่นนะคะ ต่อไปนะคะก็คือขนมดีซัม ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นเด็กๆก็จะรู้ว่าขนมดีซัมนะคะ จะมีรูอยู่ตรงกลาง ก็เหมือนกับเหรียญหรือว่าเงินในสมัยโบราณนะคะ ถ้าทำบุญกับกับขนม บุญกับขนมดีซัมนะคะ ก็เปรียบเสมือนให้คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เอาไปใช้แทน เงินนะคะ ใช้จ่ายนะคะ ใช้จ่ายในโลกบนสวรรค์และก็โลกที่อยู่ในนรกนะคะ ขนมต่อไปนะคะ คือขนมไข่ปลานะคะ หน้าตาสวยมากเลยนะคะ ขนมไข่ปลานี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนเครื่องประดับ ต่างหูสร้อยคอสร้อยมือนะคะ เมื่อทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับคนที่ตายไปแล้ว บุคคลที่ตายไปแล้วนั้นก็จะนำ ขนมไข่ปลานะคะ ไปใช้ ในเมืองสวรรค์และก็เมืองนรกที่เปรียบเสมือนนำสร้อยคอ สร้อยข้อมือต่างหูไปใช้ในเมืองที่ท่านได้อยู่นั่นเองนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆนะคะนำขนมพอง ขนมลา ขนมสะบ้า ขนมดีซัม ขนมไข่ปลานะคะ ไปให้กับญาติผู้ใหญ่ เด็กๆเป็นเด็กดีนะคะลูกไม่ซุกซนนะคะ ส่งของให้ท่านกราบแล้วก็ไหว้สวยๆ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน เป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักนะคะ แล้วน้องก็จะเป็นที่รักของทุกคนนะคะลูก ในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดที่แพร่กระจายอย่างรุนแรงนะคะ เพิ่มผู้ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกๆวัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าน้องจะออกจากบ้านไปไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือน้องต้องรักษาสุขภาพป้องกันตัวเองด้วยนะคะ สวมใส่แมส ล้างมือด้วยน้ำสะอาดหรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าไปในที่ที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะ แล้วเด็กๆก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูกิ๊กขอลาไปก่อน พบกับคุณครูกิ๊กได้ใหม่ในภาคเรียนหน้านะคะ อยู่บ้านไม่ซุกซนเป็นเด็กดีนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย คุณครูรักทุกคนนะคะ